สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเกม Mart Master นะคะ Ep 2 นะคะ ยังไงเนี่ยลองกดเข้าเกมกันดูนะคะ แล้วก็จะเจอหน้าต่างตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กดซื้อสินค้าเพื่อเติมในร้านเราก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขายเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยรวมบิลมาแล้วเนี่ยสินค้ามันจะขายหมดเลยนะคะ ต้องกดซื้อสินค้านะคะ เพื่อเอาไปเติมในเชลฟ์เราเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ ก็จะเจอลูกค้านะคะเนี่ยที่เป็นจุด3จุดอันนี้นะคะ มาขอความช่วยเหลือค่ะ แล้วก็กดจุด3จุดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลูกค้าอีกคนนึงนะคะ ขึ้นเครื่องหมายตกใจสีแดงค่ะ แล้วก็กดเพื่อช่วยเขาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปดูเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ภายในร้านของเราค่ะ เกมนี้นะคะ หากเราต้องการเปิดโซนร้านใหม่ๆเนี่ยค่ะ ที่เป็น shelf ใหม่ๆ พวกโซนดอกไม้หรือว่าโซนอื่นๆนะคะ เราจะต้องใช้ดาวของร้านเนี่ยค่ะ เป็นตัวกำหนดนะคะ ในการเปิดหรือว่าขยายพื้นที่บริเวณต่างๆด้วยนะคะ ก็จะมี 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะคะ โดยการกดเข้าไปที่ปุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตด้านบนข้างซ้ายเลยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีสุ่มสติกเกอร์ rare กันนะคะ กดตรงกล่องสติกเกอร์กล่องตาบอดเลยค่ะ ในส่วนของตู้กาชาสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เราสามารถกดที่ปุ่มเหลืองๆตรงนี้นะ กดเข้าไปดูได้เลยว่าของสติกเกอร์ rare หายากเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนนี้เนี่ยสติกเกอร์เนี่ยที่เราสุ่มได้มาเนี่ยให้เอาไปแปะบนโปสเตอร์โฆษณานะคะ เพื่อเอาไปตั้งหน้าร้านนะคะ เราก็จะได้อัตรา drop ของหรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ ตามข้อจำกัดของสติกเกอร์นั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาลองกดสุ่มกันนะคะ โดยใช้ 100 ruby ค่ะ ในการสุ่ม 1 ครั้งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้สติกเกอร์อะไรนะคะ สติกเกอร์ก็คือเป็นระดับปกตินะคะ เป็นสติกเกอร์ที่เป็นชุดเดรสนะคะ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มอัตราการ ขายนะคะ ราคาเดรสเนี่ย 1% ค่ะ สามารถกดดู ad โฆษณานะคะ โดยการกดเครื่องหมายบวกตรงยอดเงินข้างบนของเรานะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นรายการ 3 รายการให้เราเลือกกดได้ค่ะ มีจำนวนจำกัดนะ การดู ad นะคะ เมื่อเราเปิดร้านนะคะ เราอย่าลืมซื้อพนักงานนะคะ โดยการกดซื้อเนี่ยก็คือให้กดที่ปุ่มพนักงานค่ะ ปุ่มที่ 2 แถบข้างล่างนี้นะคะ เข้าไปเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาพนักงานตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ แต่ละคนก็จะตำแหน่งแตกต่างกันไปนะคะ ลองกดดูนะ และเมื่อได้ซื้อน้องมาแล้วนะคะ พนักงานของเราเนี่ย ผู้เล่นนะคะ อย่าลืมกดอัพดาวให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าการอัพดาวเนี่ยจะมีผลต่อคะแนนบริการแล้วก็คะแนนสินค้าของร้านเราด้วยนะ ในส่วนนี้นะคะของพิมพ์เนี่ยค่ะ อัพมา 5 ดาว เกือบครบทุกคนแล้วที่พิมพ์มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรูบี้ไม่พอเลยไม่สามารถอัพเพิ่มให้ดูได้นะ ภาพนี้นะคะคือน้องๆที่เราซื้อมานะ เป็นพนักงานของเราค่ะ ก็จะยืนตามจุดต่างๆ คอยบริการลูกค้าในร้านเราค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เกม Mart Master นะคะ หรือว่าเกมพยายามเข้านะคุณเจ้าของร้านนะคะ พิมพ์ก็ได้มาเล่นให้ดูนะคะ ให้ชมกันเนี่ยจนจบแล้วนะ อันนี้เป็น Ep 2 นะคะ มี EP แรกด้วยนะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆลองมาเล่นกันนะคะ มีผิดพลาดตรงไหนที่พิมพ์พูดผิดพลาดหรือว่าให้ข้อมูลผิดพลาดไปอย่างไรเนี่ย อย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นมือใหม่เช่นกันค่ะ ถ้ายังไงติดตามกันชมในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ